สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้การแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกของเราแต่ละซีซั่นนะครับก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยพามารับชมเกมการแข่งขันของซีซั่นที่ ยี่สิบเจ็ด ครับเป็นซีซั่น full ทีมชาติครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับระหว่างคุณแก๊ป Phanupat นะฮะพบกับคุณซุป Gunner นะฮะคุณซุปเนี่ยก็จะใช้ทีมชาติฝรั่งเศสครับส่วนคุณแก๊ปก็มากับทีมชาติอังกฤษครับ
สวัสดีครับ ผมแก๊ป Phanupat ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นแรก ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมซุปนะครับ ก็เล่นมาหลายซีซั่นแล้วนะครับ ซีซั่นนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ ขอบคุณครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
มาดูรายชื่อนักเตะกันก่อนนะครับฝั่งทีมชาติอังกฤษของคุณแก๊ปนะฮะก็มากับแผนซานโตสกับ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นแฮร์รี่แม็กควายยืนคู่กับตำนานโซแคมเบลนะครับแบ็กซ้ายเบนชิเวลครับแบ็กขวาอารอนวันบิซาก้าครับมิดฟิลด์สามคนนะฮะก็มีพอลสโคลดิแคนไลส์แล้วก็เดวิดเบคแคมนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นเมสันเมาส์นะครับคู่ศูนย์หน้าเลือกเป็นมาคัสแรดฟอร์ดยืนคู่กับตำนานแอนดี้โคครับส่วนทีมชาติฝรั่งเศสของคุณซุปนะครับใช้แผนเดียวกันแต่ว่าเลือกใส่เซนเตอร์แบ็กมา สี่ คนนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นฮูโกยูริสนะครับเซนเตอร์แบ็กสี่คนก็มีอับดุลดิอาโลเอมลิกลาป็อกนะครับลาเฟวาลาแล้วก็บูมาคาคามาล่าแผงมิดฟิลด์ตัวกลาง ซี เอ็ม เอฟ สามคนนะฮะก็มีกอลังแตงโตลิสโตเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็พอป็อกบานะครับนาบิลเฟกี้นะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็คู่ศูนย์หน้าก็ใช้เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับอองตวนกิสมันนะฮะไม่มีนักเตะตำนานนะครับฝั่งคุณซุปเอาละ ครับใครจะผ่าน
Every sense of the word.
เข้าไปรอบ
The sun is out and football has
แปด ทีมสุดท้ายนะครับระหว่างทีมชาติอังกฤษ ของคุณแก๊ปกับฝรั่งเศส
a special place on this most idyllic of days.
ของคุณซุปครับเกมเริ่มทางฝั่งของอังกฤษ เป็นผู้เคลียร์ลูก
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
เล่นก่อนนะครับบุกจาก ซ้ายไปขวา วันนี้ มาในชุดเสื้อสีขาวครับ
and it means so very, very much.
โอ้โห ตัดเกมได้เลยครับฝรั่งเศส
The scene could not be more beautiful.
เฟกี้ ครับไหลมาให้กับเอ็มบัปเป้จะ พลิกหลบแต่ว่ามีโซแคมเบลครับวิ่งตัดหน้า
The pitch looks terrific. The players are ready to get started,
เลย แย่งได้ดีครับวันนี้คู่เซนเตอร์
and we cannot wait for the contest that lies ahead.
แบ็กของอังกฤษเนี่ย ก็เป็นตำนานอย่างโซแคมเบลนะครับยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กควายครับอังกฤษตัดเกมได้แล้ว ก็ทำเกมลุก
Is a venue this which simply adds to the spectacle of the game it stages.
ขึ้นมาเลยครับแต่ว่าไม่ รีบครับเฟกี้เมสันเมาส์ยัดไปให้กับแรดฟอร์ดครับพลิกแล้วเล่นกับแอนดี้โคจะชิงกับแรดฟอร์ด
One of the most impressive arenas in this part of the world.
ก็คือแรดฟอร์ดก็โดนตัด ไปได้แล้วส่วนแนวรับของฝรั่งเศสนะครับก็มี
And already we're underway here.
เซนเตอร์แบ็กถึงสี่คนครับ
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
เน้นเกม รับแล้วก็เอาชัวร์ไว้ก่อน นะครับ
Yeah, Jordan Pickford.
เอ็มบัปเป้
He's a great all-round goalkeeper, Peter.
เฟกี้มาที่กิส มันครับเล่นกับ เอ็มบัปเป้เอ็ม
Uh, great at shot-stopping and dominant in his box.
บัปเป้จะพลิกครับข้างหน้ามีโซแคมเบลครับให้ไปที่กิสมันแล้วได้ยิงครับ
It's Griezmann!
จังหวะสุดท้ายได้จบนะ
Good stop.
ครับแต่ว่ายังติดมือ
That wasn't easy.
ของ
Griezmann is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
จอร์แดนพิกฟอร์ด ครับ ต้องปัดออกไปก่อนนะฮะยัง ได้ลูกเตะมุม
A lovely little footballing moment.
พอป็อกบาครับรับ หน้าที่
Look, there are some very good headers of the ball in this team now, and they'll be demanding the right delivery to give them a chance to, uh, to go.
เปิดลูก เตะมุมจังหวะ นี้ครับโยนเข้าไปด้านในกิสมัน ไม่ถึงครับ แล้วต้องเคลียร์ครับวาน บิสซาก้าเอ้าเราไปเข้าทาง
And they've been caught out.
ปืนกิสมัน
Griezmann with a shot!
เรียบร้อยเลยครับทีมชาติ ฝรั่งเศสขึ้นนำอังกฤษไปแล้วครับจากอองตวนกิสมันลูกส้มหล่นครับท่านผู้ชมโอ้เดี๋ยวดูภาพช้าครับจังหวะ
And it's a goal!
ลูกแต่มุมแล้ววันบิสก้าเนี่ยพยายามที่จะเคลียร์
That's no fluke. It's what he was there for.
นะฮะแต่ดูเหมือนว่า
Oh, look, there's only one player who merits all the praise for that.
เคลียร์ไป เข้า
Not only did he finish it, but his instinct for being where he was.
อ่อ หน้าของนาบิเฟกี้ หรือเปล่าครับเห็นแวบๆดูฮะดู ครับ
Absolutely top
เต็มหน้าของเฟกี้เลยครับท่านผู้ชมแล้วเด้งมาเข้าทางปืนของกิสมันครับแบบนี้จะเป็นแอสซิสต์ของเฟกี้หรือเปล่าดูครับดูมุมนี้ครับวานบิสซาก้าเคลียร์ไปตุ้มโอ้โห กุมคางภูมิเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ปวดฟันกรามเลยฮะแต่กลายเป็นดีไปครับฝรั่งเศสเอาละครับมีสกอร์แรกแล้วฮะท่านผู้ชมเป็นฝรั่งเศสนะครับขึ้นนำจากอองตวนกริสมันครับนาทีที่สิบสี่
Well, that has certainly made things interesting.
ครับ แม่ ได้ลูกส้มหล่นมาหนึ่งลูกครับ แล้วอังกฤษจะเอาคืนอย่างทันควันได้หรือเปล่าครับไม่ได้ครับติดวาราน
It's got through. Forward it goes.
ตัดเกมมาได้อีกครั้งหนึ่งครับเอ็มบัปเป้เล่นกับกริสมัน
Griezmann.
เอ็มบัปเป้ชี้ขอบอลแล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่า speed ไปเจอแม็กควายครับกริสมันอังกฤษตัดได้ครับ
Beckham.
บอลอยู่ที่เมสันเมาส์ มาที่ดีคันไลท์ครับ
Rice.
พอลสโกด้านซ้ายมีเติมครับชิเวล ยัดไปให้กับแรดฟอร์ดครับพลิกแล้วมีด้านในเติมครับเมสัน
And here's Rashford.
เมาส์แต่ว่ามีเฟกกี้ครับลงมาช่วยแล้วฝรั่งเศสตัดได้ครับ
Fekir does well to read it and intercepts.
ป็อกบากองเต้
Conte.
ยัดไปตรงกลางครับ
Mbappe.
ตัวคนเดียวครับต้องรอเพื่อนนิดนึงครับโทริโซยัดคืนไปให้กับกิสมันไหลมาให้กับเอ็มบัปเป้โอ้
Mbappe!
โหโดนแม็กควายครับเหลี่ยมดีกว่าโดนเข้าซ้ายขวาครับบอยมิซาก้า
And he's there to cut it out. Well, accusatory stare there tells the whole story.
มาช่วย ด้วยนะฮะ ตัดได้ครั้งหนึ่งครับ อังกฤษ
Look, the game is full of ifs and buts.
แรดฟอร์ด
If only the, the pass could have completed its journey.
ทำชิงกันอยู่นะครับเมสันเมาส์ เมาส์มองหาแรดฟอร์ดครับแล้วเบิร์นคืนมาที่แอนดิโคแอนดิโครอจังหวะแล้วพลิกครับลาป็อกโอ้ โหพยายามแย่บอลแล้วแอนดิโค
Oh, that it's on!
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเคลียร์ไม่ขาดครับลาป็อก
He
เดี๋ยวดูภาพช้าครับเหมือนจังหวะแรกเนี่ยพยายามที่จะสกัดบอลได้แล้วนะฮะ
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
แต่ว่าแอนดิ โคยังไม่เสีย หลักครับท่านผู้ชมดูครับ
Now that's what I call finishing, right in the corner.
ดูฮะแอน ดิโครอจังหวะพลิกนิดนึงครับ แย่ได้ครับแต่ว่าไม่เสียหลักครับ
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
บอลก็ยังอยู่ตรง นั้นครับแอนดิโค เงยหน้าขึ้น มาก็ซัดด้วยซ้ายครับหนีมือ
That's a cracking goal.
ฮูโกยูริสไปครับท่านผู้ชมดูครับ รอจังหวะพลิกนะฮะแล้วลาป็อกไม่เข้าจังหวะแรกนะครับแย่สกัดแล้วเสียหลักนิดนึงนะฮะพยายามที่จะเหนียวด้วยนะครับแต่ว่าเอาแอนดิโคไม่อยู่ครับท่านผู้ชม เอาละครับอังกฤษตีเสมอได้แล้วครับจากแอนดี้โคครับนาทีที่ยี่สิบแปดครับ
And that has added a whole new complexion to the game.
ค่อยๆทำ เกมขึ้นมาใหม่ครับฝรั่งเศส กลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่ง
Uh, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and uh,
โทริโซกองเต้ ขอไปใหม่ ครับโทริโซอีกครั้งหนึ่ง
I still haven't moved.
กิสมัน กิสมันพลิกแล้วครับให้กับเอ็มบัปเป้คือมา
He's had a look.
ที่กิสมันแล้ว
Could be a chance here.
แยมพยายามที่จะยิงครับติดแม็กควายอีกแล้วครับแล้วจะโดน
Scholes
สวนครับต้องระวังให้ดีครับตอกส้น
looking to break out here.
มาโอ้โหเหมาะเจาะทีเดียวครับแอนดี้โค speed หนีเดียวโล
He's picked him out. He's away.
speed หนีแล้วโดนเบียดเอาไม่ลงครับท่านผู้ชมยิงโอ้โห
And he shapes to shoot.
เอาแอนดี้โคไม่ลงครับท่านผู้ชม
Yes, it's there!
โอ้โหโดนเบียด
And the game is well and truly turned on its head.
แล้วไม่ล้มครับสอง จังหวะซ้อน เลยครับสองลูกซ้อนเลยครับแอนดี้โค balance ดีจริงๆครับ โดนเบียดโดนลังโดนเหนียวก็เอา
That really is quite fabulous.
ไม่ลงครับ โอ้โหแล้วดูการตอกส้น
All his own doing.
ของแรดฟอร์ดนะฮะท่านผู้
Well, none of us were exactly sure how that was going to end up, but I'm delighted to see such a, a happy ending after such a splendid dribbling run.
ชมตอกหลุด เลยฮะท่านผู้ชมโอ้โห ดูครับ ดูฮะ แล้ว คุณซุป ก็พยายามที่จะเหนียวจะลังนะฮะแต่ว่า
I mean, he really did fool that defence into wondering what he was going to do next.
คุณแกพยายามที่จะ บังคับแอนดี้โคเนี่ยฉีกไปด้านซ้ายนะครับเพื่อ หาเหลี่ยมที่ดีกว่าครับจะได้ไม่โดนดึงนะท่านผู้ชมแล้วยิงซัดสวนไปเลย ยิงดีด้วยท่านผู้ชมเท้าซ้ายของแอนดี้โคครับลูกที่สองโอ้โหยิงสองลูกติดครับอังกฤษ เนียนจริงๆครับ แม่สวยครับสวยครับ ทิ้งจังหวะนี่นะฮะ ฝรั่งเศสโดนสวนกลับนะฮะท่านผู้ชม
So we have a breakthrough. Now how will things develop from here?
ค่อยๆต่อบอลขึ้นมาใหม่ครับนี่ ขนาดเป็นเซนเตอร์แบ็กสี่คนนะฮะท่านผู้ชม
No doubt as to who has the momentum here now. The only Doubt is how many is coming.
โดนตัด ได้อีกแล้วครับบอลอยู่ที่เบคแคมปล่อยบิซาก้าเคาะมาอีกแล้วครับเมาส์ เบคแคมครับเป็นจังหวะได้เปรียบครับ
Beckham.
เบคแคมยกมา
Beckham
ให้กับแอนดี้โคครับใช้ตัวบังแล้วจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับยังเล่นต่อได้ครับแหมตวัดเข้าไปด้าน
takes the low option.
ในแรดฟอร์ดไม่ได้เปรียบครับ
Well positioned to make that interception.
บุก อยู่ดีๆนะโดนสวนสองจังหวะเลยครับ
And it's Griezmann.
ตัดได้แล้วครับอังกฤษแคมเบล ยกมาด้านขวาครับเบคแคม
Beckham.
ให้ที่วันบิซาก้าครับ
Wan-Bissaka.
ยัดไปแอนดี้โคพักไว้ที่ไลส์ เล่นสามเหลี่ยมครับแรดฟอร์ดคือมาที่แอน
And here's Rashford.
ดี้โคได้แล้วท่านผู้ชมซัดเข้าไปแหม
What a ball! Has a hit!
จะ เอาแฮตทริกตั้งแต่
Well, he could have done better, and he knows it.
ครึ่งแรกครับท่านผู้ชม
Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.
แม่ทำเกมได้น่ากลัวทีเดียวครับ คุณแก๊ปดูฮะเล่นเป็น สามเหลี่ยมครับดูครับแล้วคืนมาที่แอนดี้โคครับจังหวะนี้ซัดด้วยขวาแม่ เกือบจะแฮตทริกตั้งแต่ครึ่งแรกครับถากสาวไปนิดเดียวเท่านั้นเอง ทำเกมลุกได้น่ากลัวทีเดียวครับคุณแก๊ป คุณซุปก็พยายามใช้ความนิ่งค่อยๆเคาะบอลต่อบอลไปแล้วนะฮะแต่ว่าพอเสียแล้วเนี่ยต้องชื่นชม
Pogba.
จังหวะสวนกลับของคุณแก๊ปด้วยนะฮะ ตัดได้แล้วครับอังกฤษแต่ว่าหมดเวลาครึ่งแรกครับก็
We hit half-time.
เป็น ฝั่งของอังกฤษนะฮะ
Well, what a comeback. Certainly I didn't see that coming, nor I think did many in this crowd.
เอ่อ ครองบอล มากกว่า เล็กน้อยนะครับแล้วก็มีโอกาสเยอะกว่านะฮะจากจังหวะสวนกลับด้วยนะครับ แล้วก็
And we are off to the break.
ขึ้นนำไปนะครับสองหนึ่งนะฮะ
Oh, what a half. It's, it's been pulsating and totally absorbing.
ก็ต้องมาแก้เกมกันใน
We're actually headed for a,
ครึ่งหลังกัน ต่อนะฮะคุณซุป
a potential classic if this carries on.
ทั้ง สองท่านเนี่ยก็มีประสบการณ์แข่งจาก
This is insanely good.
ซีซั่นที่ผ่านมาหลายครั้งแล้วนะครับ
Very little in it.
คุณแก๊ปเนี่ย ก็เป็นซีซั่นที่
The score at half-time is two goals to one.
สองนะครับซี ซั่นที่แล้วเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีทีเดียวนะฮะคุณซุปก็เช่นกันนะครับเข้ารอบ ลึกๆมาหลายครั้งนะครับ
And we're off again.
มารับชมเกมกันอีกสี่สิบห้านาทีครับเริ่มเกมมาก็ตัดเกมได้เลยครับอังกฤษแล้วมีเปลี่ยนตัวสำรองด้วยนะฮะ แอนดี้โคครับทำชิงแล้วมี โอกาสทองอีกแล้วครับยิงแหม่ติดมือครับคุณโกยูริส
Has a hit! Oh, that's a terrific save from the keeper.
วันนี้แอนดี้โคครับ มีโอกาสเยอะมาก
Oh, that's a sparkling save.
นะฮะ ดูครับทำชิงกับแรดฟอร์ดแตะแล้วหลบหลุดเลยครับท่านผู้ชมดูครับยิงด้วยซ้ายครับ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
เพราะว่ายังมุมไม่พอครับยังติดเซฟของฮุโกยูริสครับ ได้เพียงลูกเตะมุมฮะ แม่ทำโอกาสสร้างโอกาสได้บ่อยครั้งทีเดียวครับคุณแก๊ป เดวิดเบคแฮมครับ เล่นเป็น short corner นะครับแต่ว่าเรียกตัวประกบออกมานะครับเบคแคมโยนเข้าไปเอเนเดส ครับมงเคลียร์มาแต่ว่าแถวสองยังมีครับไลส์เล่นกับวานบิสก้าแล้วคือมาที่ดีแคนไลส์ครับไม่มีมุมยิงแล้วต้องเคลียร์ออกมาก่อนครับเฟกี้
Tries to get it clear. Fekir goes looking.
บอลมาเข้าทางเอ็มบัปเป้ครับไหลมาให้กับกิสมันกิสมัน
Griezmann. And the counter is on.
speed ไปครับท่านผู้ชมแล้วยังไงครับ สองต่อเจ็ด
He gets past his man.
สองต่อแปดครับท่านผู้ชมต้องไปเอง
Griezmann
ครับกิสมัน
got a sight of goal here.
คือมันไม่มีตัวเลือกนะท่านผู้ชมแล้วโดนแย่งไปแล้วครับ
He is not one readily to admit defeat.
มา มีกันแค่สองคนครับ อ้าวแล้วตัดได้ครั้งหนึ่ง
Don't be surprised if he tries that again.
ครับฝรั่งเศสเฟกี้ยังได้อยู่ครับกิสมันเคาะมาแล้วฉลับนิดนึงแต่ก็ยังได้อยู่ครับเฟกี้ต้องเอาคืนให้ไวที่สุดครับคุณซุปปอกบา
Pogba
เอาละครับต้องดึงช้าไว้ก่อนครับไม่รีบ จ่ายไปปั่นก้อยไปที่โทเลโซครับกองเต้กองเต้ยัดไปให้กับกิสมันเคาะมาให้กับเอ็มบัปเป้ครับยังได้อยู่พลิกแล้วไม่มีมุมยิงครับโอ้โหโดนประกบ สองสาม คนอังกฤษตัดได้ต้องระวังสวนกลับครับโยนไปยังไงครับยังได้อยู่ที่เมสันเมาส์ไปให้กับแอนดิ
Hoists it forward.
โค
Tries to get it forward quickly.
เดี ยโล ลาป็อกเนี่ยถูกถอดออกไปแล้วนะครับในช่วงพักครึ่งนะฮะส่งลูคัสเอเนเดสลงมาแทนนะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กของฝรั่งเศสนะครับ
Conte. Fekir. Fekir drives it forward.
กิสมันเคาะเร็ว ตัดหน้าเอ็มบัป เป้ไปหน่อยครับท่านผู้ชม
And out to safety.
แม่ไอเดียดีครับแต่ว่าจังหวะไม่ ได้ครับ
That's what has to be done now.
แล้วต้องระวังจังหวะ
No question about it.
สวนให้ดีนะฮะ
Well, hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
ทำ เกมลุกอยู่นะฮะ ตอนนี้เนี่ยต้องการสกอร์ครับฝรั่งเศสแต่ว่า
Well, there's no two ways about it.
ก็ต้องระวัง
This is what they have to do.
การสวนกลับของคุณแก๊ปด้วยนะครับ ทอริโซจัดไปให้กับเฟกี้ครับ ปล่อยบอลไหลแล้วลึกไปถึงพิกฟอร์ดเลยฮะ
And it's played forward.
ดูเหมือนว่าความผิดพลาดของลาป็อกก็
Chilwell.
ถูกถอดออกไปนะครับในช่วงพักครึ่งอ้าวต้องระวังครับ เด่นอยู่หน้าปากประตูนะฮะวันวิสกะ
Wan-Bissaka.
เมาส์ เบคแคม เบคแคมแอนดี้โคก็ไม่ถึงครับเอาละฮะเสร็จฝรั่งเศสนะครับเดียโล
Battles to win it back.
แต่ก็ขึ้นเกมไม่ได้ครับ
He's not played the ball, that's a foul.
แล้วโดนตัดเกมไปครับแอนดี้โค ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยคุณซุปต้องการสกอร์นะฮะแต่ว่า ก็ต้องระวังการสวนกลับของคุณแก๊ปด้วยนะครับแผนนี้เนี่ยก็จุดเด่นอยู่ที่การสวนกลับแล้วก็การทำชิ่งนะฮะต้องระวังให้ดีครับ แผนเดียวกันนะฮะถึงแม้ว่าคุณซุปจะใส่เซนเตอร์แบ็กมาถึงสี่คนนะครับแต่
Hernandez.
มาถึงตรงนี้นะครับคุณแก๊ปก็ ทำจังหวะทำเกมลุกหาช่องเจาะได้ดีอยู่นะครับ คามาร่า
Just a quarter of an hour to play.
กองเต้ เฟกี้ครับยัดไปให้กับ เอ็มบัปเป้ครับพลิกได้พลิกได้แต่ไม่มีมุมยิงครับกองเต้เติมขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้ยิงครับอ้าวยังเคลียร์ยังไม่ขาดครับต้องเคลียร์ให้ขาดครับคิวเวล
Receives it in a good position. Keep calm and carry on.
เอาละฮะสิ่งที่น่ากลัว ก็คืออังกฤษตัดได้แล้วระวังโดนสวนนะฮะท่านผู้ชม
That's the job in a nutshell now.
บอลอยู่ที่แรดฟอร์ดครับเอาละครับนั่นนะครับไปแล้วครับแอนดี้โคครับแหวกไปตรงกลางดื้อๆแบบนั้นแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
And he's surging through. Big chance! In it goes!
โอ้สิ่งที่กลัวก็คือเกิดขึ้นแล้วท่านผู้ชมดูครับ
There's the goal they've been looking for.
เป็นแฮตทริกของแอน ดี้โคจนได้ครับเนี่ยฮะทำชิงกับแรดฟอร์ดครับท่านผู้ชม speed ไปแล้วโอ้โหเบียดซ้ายขวาเอา
Oh, beautifully dispatched. There was no reaching that.
ไม่อยู่กับตัว
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and
เล็กนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่า balance ดีครับแอนดี้ โค อือหื
that was a good example.
อ
Great contact, and the keeper had very little chance.
ทำชิงแล้วหลุดเลย ครับท่านผู้ชม ดูครับ โอ้โห
He snap off his third, and that earns him the match ball.
ไหล ซ้ายไหลขวาครับเบียดตรง กลางแต่ว่ามาช้าไป หน่อย ครับแอนดี้โค
Uh, this has been an immense contribution from one player.
ซัดแฮตท ริกไปแล้วครับ
He's been just about unplayable.
สามหนึ่ง
The irresistible force today.
นี่แหละครับอย่างที่บอกครับ ทำเกมลุกอยู่ คือคือถ้าเกิดว่าลุกไปแล้วไม่ได้จบเนี่ยต้องระวังนะฮะถ้าเกิดว่าโดนแย่งได้แล้วโดนสวนนะฮะต้องจบนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสกอร์หรือไม่ได้เป็นสกอร์เนี่ยก็ต้องยิงให้บอลตายไปก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยจังหวะสวนกลับ ของคุณแก๊ป
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
น่ากลัวทีเดียวครับ แล้วกลับกลายเป็นว่าจะ เอาสกอร์
Well, that has changed the dynamic somewhat.
คืนนะฮะกลับ โดนเพิ่มครับ ต้องระวังนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่ามาอีก
Rashford
แล้วครับแฮร์รี่เคนครับลงมาใหม่ครับ
looks to deep play. It's a brilliant interception.
แฮร์รี่เคนนะครับลง มาแทนแอนดี้โค
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
แล้ว ฝรั่งเศสก็ ส่งเบนเซม่านะครับลงมาแทนเฟกี้
A couple of his teammates were
นี่ใส่กองหน้า เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับเบนเซม่า
very annoyed.
กิสมันเอ็มบัปเป้ เบนเซม่าเล่นกับเอ็มบัปเป้แล้วเบนเซม่า
It has got through to him.
And he's there to make a great save.
โอ้ยแรงไปนิด เดียวท่านผู้ชมตอนนี้ ฝรั่งเศสมีหน้าสามแล้วครับ
Look, when we talk about decision-making, there's a great example.
แล้ว ขยับกิสมันลงมาเล่น เป็นเอ
Strong and decisive.
เอ็ม เอฟแทนเฟกี้นะครับแหมต้องการสกอร์ครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ทดเวลาสองนาทีครับเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมครับแล้วเป็นจังหวะของอังกฤษครับดีแคไลส์มาที่เมสันเมาส์ครับถลำไปหน่อยครับท่านผู้ชมหมดเวลาการ
Now it's Kane.
แข่งขันครับ
And that will be the final act.
โอ้โห แท็กติกกลยุทธ์เนี่ยสำคัญแล้วก็
What a match, what a comeback.
จังหวะเกมของคุณแก๊ป
That is how to respond to adversity.
ทำได้ดีทีเดียวครับท่านผู้ชมแมตช์นี้ชนะไป
Truly.
สามหนึ่ง นะครับแล้วอีกแมตช์หนึ่งนะฮะก็ชนะ สามศูนย์ ครับโอ้โหสกอร์รวมคุณแก๊ปชนะไป หกหนึ่ง นะครับผ่านเข้าไปสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ